ผมน้ำท่วมนะครับ พี่น้อง น้ำท่วมสวนทุเรียนครับ คลิปนี้พาพี่น้องเบิ่งน้ำนะครับ น้ำหลังจากน้ำลงมาหลายนะครับ น้ำท่วม ท่วมกกไม้ ท่วมทุเรียน ที่ใดสิบ่ตายบ่พี่น้องบัดนี้ ตาย ตาย น้ำมาแต่ไสมาหลายแท้บัดนี้นะครับ โอ้ย มันก็ตายแล้ว เป็นแนวนี้นะครับ น้ำท่วม น้ำท่วมพี่น้อง น้ำท่วม บ่รู้ว่าน้ำมาไสกะด้อกะเดี้ยครับ ท่วมสวนทุเรียนเลยนะครับ กำลังแตกยอดนะครับ อาจจะบ่ยั่ง มันเป็นจั่งซี้พี่น้อง เบิ่งครับ <coughs> ปลาก็พอปลาบัดนี้ บ่ได้เอาด่างมาใส่ครับ โอ้ น้ำท่วม เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องบาดนี้ ท่วมหมดเลยครับ น้ำท่วมสวนทุเรียน เบิ่งครับ <coughs> สิรอดบ่ล่ะพี่น้อง เบิ่งครับ ท่วมคักท่วมแน่ น้ำก็ได้ จักว่ามาจากไสนะครับ คันบ่ลงมื้อนี้ก็คงสิเรียบร้อยนะครับ ถ้าบ่หยุดนะครับ ถ้าฝนมาซ้ำนี่ก็คงจะหันใจฝืดนะครับ เพราะว่าทุเรียนนี่จะแช่น้ำโดนบ่ได้ครับ แช่น้ำโดนบ่ได้ แช่น้ำโดนบ่ได้ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ท่วมหมด พายุเข้ามาครับผม พี่น้องเบิ่งครับ บ่รู้ว่าน้ำมาจากไสกะด้อกะเดี้ย ท่วมคักท่วมแน่ ทุเรียนกำลังงามครับพี่น้อง กำลังแตกยอด กำลังปรับสภาพ กำลังปรับสภาพ มาเจอน้ำท่วมแบบนี้ ซุปีบ่เป็นจั่งซี้ครับผม ปีนี้แปลกครับผม แปลก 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 แปลกมากๆ เลยนะครับ โอ้ย กำลังใจพี่น้อง ขอกำลังใจแหน่นะครับ บ่ว่าสิเป็นจั่งใดครับพี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง <coughs> เป็นจั่งใดล่ะพี่น้องบาดนี้ ท่วมคักท่วมแน่ สองมื้อ สองมื้อแล้ว คันเป็นคือต้นนี้ไคอยู่ครับผมนี่ เพราะว่ามันบ่จมน้ำ ฮากบ่จมน้ำปานใด แต่ว่าซุมนี้ครับเนี่ย ซุมนี้ นี่ลดเด้ครับผม นี่ยังลดอยู่ มื้อวานนี่หลายกว่านี้นะครับ ผมก็บ่ได้ออกมานะครับ ได้มีแต่น้องนุ่งลูกหลานบอกว่า น้ำท่วมป่าทุเรียนเจ้าเด้อว่าซั่น ผมก็บ่ได้ออกมาเมื่อวานนี่ เพราะว่าฝนตกหมดมื้อนะครับ ฝนตกหมดมื้อ สิลงให้บ่มื้อนี้ คันบ่ลงก็ท่วมอีกมื้อสองมื้อก็คงจะยืนต้นนะครับ ยืนต้นตายนะครับ โอ้ย จมเลยครับพี่น้อง จมเลย จมพสุธาเลยนะครับ พวกเงาะ พวกมังคุด จมหมด พายุอย่างรุนแรงนะครับ บ่แม่นธรรมดา จั่งใดล่ะพี่น้อง มันจั่งสิบกให้ผมง่ายบัดนี้ ข้าแต่ไปยามบ้านยามซ่องผู้นั้นผู้นี้นะครับ บ่ได้ออกมาเบิ่งสวน น้ำจมมานี่ ดูดออกก็เอาออกบ่ได้ครับ เพราะว่าน้ำมันท่วมไปหมด เต็มไปหมดครับเนี่ย เต็มไปหมดเลย มันจะแก้ปัญหาจั่งใดเนาะบาดนี้พี่น้องเอ้ย นะครับ จม หลุบแล้วครับพี่น้อง หลุบแล้วละ หลุบแล้ว หลุบ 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 อันที่แดงๆ นี่แตกยอดเด้อครับเด้อ แตกยอดเด้อ บ่แม่นตาย <laughs> ตายน้ำดอกนะครับ คันเกินน้ำก็บ่ดีครับ ฮากเน่า ก็คันมันบกมันแห้งมื้อนี้หรือมื้ออื่นนี่สิไคครับ แต่ว่าผมย้านแต่มันมาซ้ำอีกครับผม เบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง เบิ่งท้องฟ้า เบิ่งท้องฟ้า เบิ่งน้ำ ปลูกต่ำก็บ่ดีครับพี่น้อง ต่ำหลาย แต่ว่าอันนี้ก็บ่ถึงกับต่ำดอกนะครับ บ่ถึงกับต่ำ แต่ว่าน้ำมันหลาย ฝนมันตกแฮง มันสะสม น้ำมันก็เลยขัง ก็เลยอยู่จั่งซี้ น้ำดันกัน น้ำยู้กันครับ น้ำยู้กัน โอ้ย คันลดลงหว่างมื้อสองมื้อนี่ก็สิไคครับผม ซุปีบ่เป็นจั่งซี้ครับพี่น้อง ซุปีบ่เป็นจั่งซี้ ซุปีบ่เป็นจั่งซี้ ปีนี้เป็นแล้วครับพี่น้อง เป็นแล้ว น้ำท่วมป่า สวนทุเรียน พื้นที่จังหวัดบึงกาฬเด้อพี่น้องเนี่ยนะครับ ทุเรียนปีกว่าๆ 2 ปีนะครับ น้ำเต็มไปหมดครับผม ขาวจันทร์พานเลยพุ่นนะครับ พวกปูพวกปลา โอ้ ได้แล้วพี่น้องมัน จบกันแล้ว ซุปีบ่เป็นครับผม ซุปีบ่เป็น บ่ท่วม ปีนี้ท่วม ท่วมตายหมดแล้วครับพี่น้อง ทำใจแล้วครับผม เป็นจั่งซี้ก็ต้องทำใจ พี่น้องได้เบิ่ง โอ้ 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 โอ้ย เห็นได้ก็สู้ครับพี่น้อง สู้คือเก่าล่ะ แม่นสิท่วมก็ได้ จำเป็นครับผม จำเป็น คันประมาณนี้ได้ครับผม ประมาณนี้ได้อยู่ เพิ่นก็สิประคองเลย แต่ว่าซุมนั้นจมน้ำ น้ำเต็มพื้นดิน น้ำเต็มฮากนะครับ น้ำเต็มฮากแล้วก็มีโอกาสที่สิเน่า ฮากเน่าก็คงจะบ่ได้ บ่ไหวนะครับ <coughs> ฮากก็สิขึ้นเชื้อรานะครับ ขึ้นเชื้อรา ขึ้นเชื้อรา หนักใจแล้วครับผม หนักใจ หนักใจ พี่น้องเฮา เบิ่งครับผม จมเลย จะลดให้บ่มื้อนี้นะครับ ขอกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ เห็นได้มันท่วมแล้วเนาะ มันท่วมแล้ว มันท่วมแล้ว อันนี้มันบ่ท่วมตัวนี้ <coughs> โอ้ย อันนี้ข้าว ข้าว ข้าว งามบ่ครับพี่น้อง งามบ่ อันนี้ผัดบ่มีน้ำ สงสัยคันแทจะรั่วนะครับ คันแทจะรั่ว ครับผม สวัสดีครับผม สำหรับคลิปนี้เอาเพียงแค่นี้ครับ